พุ่นแล้วฟ้อนถ่าอะไรว่าเราดีใจถ่าอะไรสร้างนะ พุ่นนะ
ลูกย่านสร้าง
อ่าย่านยังเดเอากล้วยบางนึงให้ เอาให้เองลูกบ่เป็นหยังลองเบิง ถึงแล้ว ช่างทองฟาร์มไปกันเลยพุ่นยางไปพุ่นลูกพุ่นป้าไปเบิ่งป้ายพุ่นงัวกระทิง สวนเขางามมาลีนะลุงเนาะ เอามันยังมันตากแดดบ่นี่ปีหน้ามาดู ฮ้อนแดดบ่บ่อยากไปบ่นี่ไปถ่ายรูปเลยนี่ฟักทองฟาร์มพุ่นปาด เอ้ากอริลลายักษ์ โอ้โห ว้าว ช่างทองฟาร์มอันนี้นะ ฮอดแล้วฮอดแล้ว อยู่มุกดาหาร เนาะใกล้ๆนี่เลยไปหาเบิ่งสัตว์ ที่มี่จะมาลินอยู่ไสมานี่
ฮะ อยู่สวนสัตว์
ว้าวสวนสัตว์อย่างป๋าดิโตสิงโตบ่นี่นะ เกิดมาเพิ่งเคยเห็น โอ้โหสิงโต โอ้โหตัวผู้หรือตัวเมียนี่เนาะ
ตัวผู้
ฮะ
ตัวผู้ติ
ปาโท
พอมาเบิ่งอีกอันนึง
อยู่ไสอยู่ไส เออ
ป้อนอาหารน้องได้นะลูก
โอ้ยลูกข่อย
มันไม่กัดหรอ
มื่อนี้พากันมาหล่ออยู่
พอป้อนอาหารมันได้
ฟักทอง อ่า
สิงโต
นี่ยังนี่ โอ้อันนี้
เสือ
สิงโตตัวผู้ตัวเมียนี่ป๋อเสือตัววะนี่นะ เสือนี่เสือแมวนี่ ใส่คิมิคิมิ
เสือ
ปลาโดคิมิ
ไทเกอร์นะคะไม่ใช่เสือนะคะไทเกอร์เกิดจากพ่อสิงโตแม่เสือโคร่งนะคะ
โอ้มันเป็นตัวไลเกอร์ เป็นเสือประเภทอันนั้นเนาะ โอ้โห นี่ตัวจริงคิมิไปเข่ากล้องแล้วไหมลูกยืนอยู่หัน ป้าข่อยพามาเบิ่งสิงเบิ่งไลเกอร์เกิดมาหาเคยเห็นในตัวไลเกอร์มันคือเสือแต่ว่ามันบ่ด่างคือเสือเนาะ โอ้โห สุดยอด ไปไปเบิ่งสัตว์ตัวต่อไปบัดนี้ มันยังอันนั้นตัวสิงนะ
ให้ลูกค้าต้องถ่ายรูปกับน้องค่ะ
เอ้ย ฮัลโหล
สิงบ่นะกะ โอ้โห ไปเบิ่งยังนะลูกเบิ่งสิงบ่บัดนี้ ว้าว
น้องไหมคะ
ช่างทองฟาร์มคิมิช่างทองฟาร์ม
น้องได้ค่ะสัมผัสได้เลยนะคะ
สัมผัสอีกว้ายบ่เข้าไปได้ลูกเอ้ย
ยัน
อาถ่ายรูปก็พอ อ้าวอันนี้ก็สิงโตเมีย ที่มีแนมกล้องเหรอวะเจ้าก็ว่าวนะกว่าว่าวนะแม่สิงโตเมียบ่โตอีหยังนี่
สิงโตเมีย
ป๋อโธ่
ไม่ใช่สิงโต
โอ้โห อ่านี่ตัวเมีย
ไม่ไล่ ไม่เอาลูกมานี่มาหาพ่อมาดีๆจะมีอะไร
อืม ตัวนี้เป็นตัวขี้ข้านนอนอยู่นี่ ມັນບໍ່ໄດ້ຫາຢູ່ຫາກິນພວກນີ້ เห็นบ่เนี่ย ตัวขี้ข้านเนาะลูกเนาะ
อ้าวไอ้พ่อ
ใส่คิมีนะ
สัตว์เท่านี้วะ
หยางยังหลายจะแนมเบิ่งสัตว์พี่นะยืนกล้องพี่นะลูกพี่พี่ ป้าพาคิมีมาเบิ่งสิงโตอย่าเข้าไปลูกอย่าเข้าไป
ลูกลูกลูกมาถ่ายอยู่ไหน
บ่ถ่ายวิดีโอนี่ก็พอแหละ พูดอีกตัวหนึ่งพูนนอนอยู่ปลายไม้พุ่น
ปลาโตเก่งอีนี้นะเก่งเก่ง
นอนอยู่ตอไม้บ่เป็นปลายไม้ โอ้โห สุดยอด ผู้ถ้าเฮาข้านย่างก็มีรถ เออพาทัวร์เบิ่งสัตว์
พ่อลูกขอนั่งลูกนั่ง
เจ้าก็จะขี่รถบ่ย่างไปหาแม่ก่อนไปกินข้าวก่อนลูก โอ้โห เฮ้ยเมื่อยย่างอยากขี่รถไปเพิ่นไปหากินข้าวก่อน อันนี้คือสวน ช่างทองฟาร์มเดี๋ยวเราไปเบิ่ง สร้างอยู่มุมนั่นเนาะหากินข้าวก่อนตอนนี้เมื่อยละ เออพาน้องคิมน้องปิงปิง หากินข้าวก่อน เมื่อยบ่คิมิยังบ่ทันเมื่อยบ่ ไปว่าตอนแรกนี่ โอเค หากินข้าวก่อนหากินข้าวก่อน ปิงปิง
แม่ลูกกบเห็นแม่ลูกกบเห็นเสือซีตา
ปิงปิงนั่งถ่า ปิงนั่งถ่า ปิงปิงนั่งถามหากินข้าวก่อน
เออลูกอยากลูกอยากไปเบิ่ง
โอ้สร้างทองฟาร์มเหมาะสมหลาย พาเบิ่งสัตว์พาลูกหลานมาเดินวันพักวันเที่ยว ปิงปิง ปิงปิงเบิ่งสัตว์เบิ่งสัตว์เออ
เนี่ย ฮัลโหล
โอ้โห อีกโซนหนึ่งของ ช่างผักทอง อืม เป็นโซน
เนี่ยจะได้เลย จะไปได้ยัง
น้ำทาน น้ำไหล
พ่อนกแก้ว
<laughs>
พ่อนกแก้ว
จังหน่อยไปเบิ่งนกแก้ว
อืม
ช่างทองฟาร์มช่างทองฟาร์ม
นกแก้ว
ยังตัวนี้
นกแก้ว
นกแก้วบ่ ว้าว แก้ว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 กินข้าวกับยัง แก้วแก้วแก้วครบมือจะเด้อครบมือจะเด้อ
แก้ว
อ้อตัวนี้งามเว้ย มีแต่สีงามๆ เอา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 แก้ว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  แก้ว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  แก้วเอ้ยแก้ว แก้วเอ้ยแก้ว อู้ นำบ่ทันเลยนี่ โอ้ โตยังนะลูก เอา
พ่อลูกอยากลูกลูกอยากให้แครอทมัน
ลิงเดอร์บาซัด อื้อหือ
เพราะ
ฮะ
แครอท
แครอทอยู่ไสปะนี่
หนูอยากเอาให้มัน
ลูกมือนี่
ลิงน้อยหน่า
ลิงน้อยนา โอ้โห น้อยนาน้อยนา
ลิงน้อยหน่าเป็นบ้า
ตัวยังในคิมิ
ตัวลิง
ชะนีโอ้ โอ้อันนี้คือชะนี ตัวยังในคิม
ฮะ
สาลิกา
นกสาลิกา
เอออ่า แก้ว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 
นก
แก้วแก้วเฮ้ย
พ่อลูกเห็นนกป่าอเมซอน
แก้วกินข้าว แก้วแก้วแก้ว
ฮัลโหล
นกยังคิม
นกแก้ว
นกแก้ววะนี่นกแก้ว ยัง อีเกลสตัส โบห้องดังเลย แก้ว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  อันนี้ก็แก้วคือกันนี่ไง ปลาไม่ซ่อน ปลานกปลาไม่ซ่อนวะนี่
อ่ะ
มันเป็นยังไงคือบ่เห็น ใสมันอยู่ใส โว้อยู่เทิงผู้ โอ้ยพอหักเห็น อืม ตัวบักใหญ่ นกป่าไม่ซ่อนคิมี่วะ หืม ว้าวได้มาถีบรถอยู่ ช่างทองฟาร์มมุกดาหาร ไปไปเบิ่งช่างไงมื้อนี้เนาะ ช่างปิ้งปิ้งกับปีนเนี่ยเอา ปีนปลาโถโถ โถฟาร์มเขาเจ้างามอีหลี ชิมสิไปใส่
ไปช่าง
ไปยังน่ะ
เบิ่งช่าง
ป่าสร้างอยู่มุกดาหารไปเคยมาแน่ โอ้โหสร้างขี้ดื้อนะ เบิ่งได้ลูกเอ้ย พามานี่พามาเบิ่งสร้างได้อบัดนี้เด้อ
ชีบ้า
นี่นี่ สร้างอยู่มุกดาหารนี่อยู่ช่างทองฟาร์ม
ชีบ้า
เนาะใครอยากเบิ่งสัตว์หลายประเภทมาเบิ่งในนกกระจอกเทศพิชิบามาลายผมลูกสาวไปเลยผม
ชีบ้า ชีบ้า
มีแพะมีหยังหลายๆโต
ชีบ้า ชีบ้า
โตยังน่ะ โตไม่ลูกควายป่าลูก
ฮะ
ชิมิ
ฮะ
นี่ควายป่าไปเบิ่งพุ่นโตไม่พุ่น
นี่นะ
เจะเคยเห็นแล้วควายป่านะ
ฮะ
ใส่ โอ้โห ไม่แต่ว่านี่โตยัง อันบากามันเขียนว่าอันบากาแพะกวาง ว้าว
เขาไปแจะต้องมันบ่ได้บ่แหละ
อ๋อโธ่ควายป่านี่ กระทิงนี่ดูเลย มาพี่
<laughs>
ปลาโทนี่เขามัน อันนี้ปอตัวไม่แท้ๆเลยเนี่ยนะ งัวป่า หรือกระทิง เขามันพิลึกพิลึกชิมี่มาอยู่กล้องเลยไหม อะไร ลูกข่อยย่านไปอยู่แต่ผมย่านบ่ลูก มาต่อกันที่ม้าลายบัดนี้ ชิมชิมมาบัดนี้ ไปใช้บัดนี้นะ
นะ
ไม่ยังนะ
ซีบา
ซีบาม้าลาย
อ่ะลูกอยากขึ้นรถ
มาเบิ่งคลิปมาเบิ่งคลิปคลิปคลิปนี่นะอยู่ในเนี่ยหน้าคลิปเนี่ยนะ ตัวอีช่างนะตัวแกะอูดน้อยบ่แกะน้อย
ซีบา
โอ้ อันนี้คือม้าลายแม่นบ่ลูก
แมน
ปลาลายอีหลีเนาะลายสมชื่อนี่
นั่นไง
โอ้โหเลยมีหลายโตด้วยนี่ ยังไม่ยัง
ตัวเป็นๆแต่ลูกอยากขึ้นรถ
โอ้นกแก้วอเมซอนว่ะ
ลูกอยากขึ้นรถ
โอ้โห โอ้โห
พาพาลูกขึ้นรถ
ตัวยังวันนี้ตัวยัง
แคะ
แคะ ตัวอัลปาก้ามันเอิ่นวะอัลปาก้า
อัมบากาแบ้
อัลปาก้ายิ้มยิ้มยิ้มอัลปาก้ายิ้ม มันบ่แกะอัลปาก้ามันจะคือแกะนี่ เอออ๋อ เหม็นขี้แบ้ เอ้ยอันนี้แบ้เตี้ยเลยนี่เจ้าเอ้ย มาแบ้เตี้ยแบ้น้อยแบ้สายพันธุ์เตี้ย เตี้ยเตี้ยหนึ่งขนาด นั่นน่ะบ่ได้ใหญ่เลย ไอ้ลูก
นกกระจอกเทศ
ปลาดูใหญ่ยีลีเนาะ นกกระจอกเทศ ปลาโทสูงสูงใหญ่ๆมึง คิมีหล่อเลยว่าเมนว่าเมนขีนบ่ลูก <laughs> นี่เบิ่งเบิ่งตัวแปะแบ้น้อยนี่แบ้น้อยอ๋อแบ้เตี้ย
ไปซื้ออาหารปลา
แบ้เตี้ยเมนขี้แบ้เตี้ย คิมีเศร้าเมนและขี่มันนะ ตัวยังนี่
กวาง
กวางโอ้โหแต่ละคลิป สุดยอดป้ากวางนี่หลายดีเลย มีหลายมีหลาย
ฮะ
นกอย่างนี้นะนกก๊อกก๊อกอันนี้นะ
นกปักปักอาหาร
ซื้อแครอทป้อนบ่ป้อนน้ำมันลูกพี่พี่กวางพี่กินแครอท
หมอ
แบ่มันกินยา
อันนั้นก็กินแครอทแพะก็กินแครอท
เออให้กินนี่ก่อน
บ่ลูกเมน
เอาเม่นขี้แบ่บ่ได้บ่เม่นเม่นขี้กวางเมื่อกี้นี่เม่นขี้แบ่เลย เออนี่นะนี่นะมาให้กวางก่อนนะยังว่าอยู่อะไร
มาหลินขี้ต้มเปื้อแปะ
นี่นะย่างเขาได้นี่นะอะไร เออนี่ไปกำลังเฮ็ดคลิปนี่ไปไปไป
ลูกย่านง่วงอ่ะ
บ่ยานมันบ่ออกมาดอก <laughs> มาพี่นะอย่าแล่นไปพุ่นนะยังว่าอยู่เฮาสิไปทางพี่เด้อลูก เฮาสิออกกันทางพี่จะสิไหน ให้อาหารให้อาหาร อืม โซนไหนบัดนี้โซนม้าบ่ โอ้อันนี้คือม้าไอฮีไอฮีไอฮี ไอฮีกับกับ ฮีกับกับ ฮีกับกับปลาม้าใหญ่อีหลีนี่ อีพ่ออีพันแม่พ่อแม่ม้าตัวนี่ใหญ่สูงอีหลี ปอตัวเขาต้องคัดสายพันธุ์มาบ่นี่วะ คัดสายพันธุ์มันมานี่
มันกิน
เอาอย่าง
มันบอกกินมันบอกว่า
ว้าวม้ามันก็ต้องกินอันนี้มันอ้าปากผ่าแล้วนะ
กินบ้าแครอท
เอายืนให้มันโลลูก
เนี่ยว่าอย่าว่าอย่ามันกามือ
ให้อาหารนกกระจอกเทศ บอกาดโอ้ย
จะมาฟาดปะ
เห็นไหม
เป็นตะขี้เดียดเจ้าดิ
เด้อันนี้ อันนี้ เอาให้อาหารกวางยันกวางครบมือนี่ มันออกมาบ่ได้ซ้ำปากมันลูกมันบ่ครบดอกแง่เข้าไป เอาเล้วไปหยอกมันเลยเออให้มันกินอีตนมัน โอ้ย
อยากให้
อีตัวยังนี่
นกกระจอกเทศ
โอ้ยไปเอาอาหารให้มันเลยไหม ย่างไป
ย่ามันสูง
ศพมันออกมาบ่ได้นะ ย่านยังบ่นี้นะศพมันออกบ่ได้นี่ เอา
มันคอมันยาว
นี่มันออกมาบ่วิดหัวซ้ำ โอ้ย ย่านมันกัดมือใส่
ลูกอยากไปบ้านกลัวลุงหมักกวาง
อ๋อใหญ่กว่าเทวหวาน อีพ่ออีแม่นก ก็เลย
ว้าว
คิมีย่านนี่มันบ่ออกมานี่นี่ศพมันมีแต่ซ้ำนั่นฮะเดฮะเดฮะเดเดเด
มันคอยาว
เออมันยาวก็มันออกมาบ่ได้ฮะเด เนี่ยมันกินเอากินบ่ได้ซ้ำมันเด ไปเอาไอ้กวางกินเออ
ขนม
อืม ตกคุม กวางซีอย่างกวางซีซีผ้าบอกกวางซีก้าอู้ แน่พอแน่ ไปเบิ่งยังต่อมานี่
ช่าง
โอ้ช้างนี่มันกินหญ้าแล้วลูกกินอ้อยด้วยลูก เอาอาหารช้าง
ผู้อาหารช่างอยู่ผู้
อ๋อตัวช้าง
เพราะอาหารช่างอยู่ผู้
เอาให้ช้างกินก็ได้แครอทนะ
ช่างกินแครอทใช่บ่
ช้างกำลังขี่มันเอี้ย มันน่าหักคือหยังนี่ โอ้ยเหี่ยวอีผู้ผู้ตาดตาดเลยเนี่ยทั้งเหี่ยวทั้งขี่หอมบ่แหละ
อ่ะ
กินบ่ลูก
อ่ะ
คน คิม ซื้ออาหารเลี้ยงช้างบ่
อืม
เท่าไหร่ฮะ
ห้าสิบบาท
เอาเอาเงินทอนไหมลูก ไปไปป้อนช้างมานี่
ว่าสิบบาท
ไม่พอเงินนะ
สิบบาท
ป้อนช้างถือเอาแครอทนะ เอาออกจากท้องยาง พุ่นแล้วฟ้อนถ่าอะไรว่าเราดีใจถ่าอะไรช้างนะ พุ่นนะ
อ่ะลูกย่านสร้าง
อ่าย่านยังเดเอากล้วยบางนึงให้ เอาให้เองลูกบ่เป็นหยังลองเบิง โอ้โห ว้าว แน่ ป้อนช้างก็เป็นเลยแบบนี้นี่บ่เอามาแตงลูกมานี่ แล้วดูดเอาก็ได้เนาะ เออเห็นบ่ แล้วดูดเอาก็เป็นเอามักซาลี่มาเนี่ยเอา
<laughs>
<laughs> ย่านย่านยังบ่ต้องย่าน <laughs> คิมี่ เราเก็บเองได้ คิมี่ คิมี่ อย่าโยน ยื่นให้ แนมพอ แนมพอ ยิ้มงามๆ พอชิทายโฮมให้นี่ หนึ่งสอง <laughs> ปินนะ มันบ่ครบเจ้าดอกนะลูก
คีบดีๆบ่เป็น มันคีบดีๆบ่เป็น
<laughs> ฮะ
มันคีบดีๆบ่เป็น
มาพี่พอสิจับให้ เอาทายพอ เดี๋ยว นี่เราดีใจเห็นบ่ เห็นบ่ อ้าวบัดจับอีกแห้งบัดมือบัดบังกล้องไว้เบิดเลย เอาให้แล้วลูกเรากอดเอาเองลูก ฮะ เออสร้างบุกินแครอทปานใดลูก เอาตัวมักซารี่ฮะลูก
มักชาลี
เออ ไว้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 ลาสีอันนั้นละหันละเมื่อยได้ฮะ เออฮันดิ
<laughs> อาจารย์มันดังซ่า
<laughs> ภาษาอังกฤษว่าอะไร
อีละเพน
อืม
แต่ลูกแต่บอกก็จับดังช้าง
เออบ่ให้แล้วจับเรายื้อออกมายับเข้าไปนิดนึงมันบ่เห็นยังเจ้าหรอกลูก เราหูความไหน เก่งหลาย <laughs>
จับดังแน่
ให้มันให้มันขอบใจได้ ให้สร้างขอบใจได้เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวเราขอบใจเห็นบ่ลูก นะเห็นบ่
บ๊ายบาย
บายบายอีก แครอทอันเดียวนะ เอายังอันหนึ่งเอาให้เอาให้
แต่แต่เฮาย่างอันนี้มันต้นน้อยกว่า
บ่เอาให้เราโลนี่เราเบิ่งเราดีใจอยู่ขนาด อันนี้เราบกัดมือจะดอก เออ ยิ้มงามลูกปินหน้ามา <laughs> นบนบ
นบ
เอ้
นบ
ย เราดีใจเห็นบ่
นบ อ่ะมันบ่นบ
<laughs> มันโนเอาให้บอกให้เราบอกได้ขอบใจเด้
ขอบใจ
เอ
โอ้แต่หลอดได้ไหม
อ ไปเบิ่งหยังเบิ่งหยังมาดิ เบิ่งตัวแล้วอินซีนกเข้านกตะโลนกตะแมว
นกเข้า
มันกินได้สบอ้ายมาแครอทนะ บ่ได้แน่เห็นบ่นกบ่ได้กินแครอทแต่ยืนเบิ่งลูกอีเบิ่ง อันนี้นกอินซีหรือแล้วตัวนี้ ฮะพี่แล้วบ่ตัวนี้ เหยี่ยวเนาะ เจ้าเอิ้นเหยี่ยวเนาะ โอ้ นกเหยี่ยว บ้านทางยังรู้นี่
ฮูก
นกฮูกโอ้ ตาใหญ่ๆเลย ฮูก ฮูก ฮูกนี่ ตัวยังน่ะ
แฮ
แฮ ด <laughs> โตแฮดภาษาลาวนะภาษาอังกฤษเอิ้นหยัง
ไดโนเสาร์
โตหยัง โอ้โหไดโนเสาร์ไปไปหากินกาแฟเมื่อยรอเลย ป้าหลังจากเมื่อยเที่ยวกับคิมมี่แล้วกัน พามันกันมากินกาแฟอยู่นี่แหละ ช่างทองฟาร์มนี่แหละเนาะ สุดยอดเลยไอ้มนุษย์ตัวเขียว ไอ้แบทแมน อ้าวมีสไปเดอร์แมนหอยอยู่เทิงฟ้าพอดี อุ้ยมีควายแดงอีก อ้าวมีตัวเขียวครึ่งตัวออกจากกำแพง โอ้โห จิมมี่ตัวอย่างไรตัวเขียว มนุษย์ตัวเขียวเฮ็ดทามึงดูทาเบ่งกล้ามอ้าวมันตกเลย
ฮะ
มันตก ไฟล้างไปหล่อเมื่อยแล้วมาอยู่ห้องแอร์แล้วบัดนี้ โอ้ยคาเฟ่ไล่พักไล่หยังก็เอิ้นหยัง ช่างทองฟาร์มโอ้ยสุดยอดอีหลี พูดนะ เนาะช่างทองฟาร์มเอิ้นผิดหรือถึง ฟาร์มคาเฟ่ ที่มีเมื่อยก็มานั่งห้องแอร์ตากแอร์กินน้ำมองมองปั่นเซยมังอยู่ แดดว่าลูกฮ้อนบ่เหือแตกเลย เดี๋ยว อี พี ต่อไปเราจะ พาไปขี่ช้างขี่ม้าเนาะคิมมี่ขี่ช้างขี่ม้า รอบนี้อีพอติดหนีไว้ก่อนเมื่อยหลายแหละเนาะอยู่ช่างทองฟาร์มมุกดาหารเด้อ อันนี้คลิปเต็มเลยเนาะฝากในเด้อกดไลค์กดแชร์ในเด้อเจ้า